ไม่ไหว เผ็ดอยู่ไม่ไหวเลย นี่ค่ะ อยากกินกาแฟว่ะเมื่อวานนี้ กินกาแฟลุงแก้วหนึ่งแล้วไปต่ออเมซอนรู้ไหมจ๊ะ มาตาลาดา
ดันหวาง
ตี 5
ดีดนะ
ก็แล้วก็เลยพยายามแบบนอนตื่นมาแล้วก็พยายามหลับหลับหลับให้ถึง11 โมง เพื่อที่จะได้แบบ เก็บชั่วโมงนอนหน่อย
แชร์ก่อนแชร์ไหมอะแชร์ได้ไหมอะ
แชร์เลย แชร์ไปเรื่อยๆ ส่วนน้องๆขายได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวไปช่วยนะ นางก็รีรันไว้แล้ว ตื่นขึ้นมาก็จะนึกถึงการทำมาหากิน
ฝันนอนก็ยังฝันถึง
นอนก็ยังฝันถึงอะไรการทำมาหากินน่ะเหรอ
ใช่
ดีแล้วนั่นแหละดี คุณสมบัติที่มนุษย์พึงมี อ๋อ สวัสดีค่ะพี่เก๋สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้โหโอ้โหแป๊บเดียวนะ
สวัสดีพี่แคนดี้ คู่จิ้นมาแล้วว่าสั้นพี่แดง เจียงกง
แดงเชียงกง
เจอตัวยากมากเลยเนี่ยที่รีบออกจากบ้านเพื่อมาเจอไอ้จูน สำคัญแค่ไหน
หนูก็รอเจ๊อยู่นะจริงๆ
แต่ต้อยถามเอ้าไปไหนอะทำไมรีบจัง
อาจ้อยเหรอ
ข้าวก็ไม่ยอมกิน ถ้าหนูกินก็ไม่ได้ไปบ้านแม่ต่อยสักที ก็แม่ก็ห่อข้าวมาให้ เอาไม้ซ่อนไว้ในนี้ได้ยินเสียงอยู่เนาะมีลมมีอะไรต้านไหม ต่างคนต่างทำงาน
ใช่
คนก็จะว่าหายไปไหนหายไปไหนทำงานไงตอนที่ทำงานด้วยกันที่ KCF เนี่ยคือจูนเจ๊บานเนี่ย เป็นช่วงที่เราเปิดร้านเป็นชาย KCF แล้วเป็นช่วงโควิด
ใช
งานป่ระจำไม่ support
ใช่ คู่จิ้นมาแล้วคิดถึงกันสองคน แดง
ต่อด้วย เส้นเล็กต้มยำ เล็กน้ำ ลวกเส้นใสๆ เฮ้ยฝนตกอ่ะ
ขอบคุณมากคุณเจ๊ พี่เดีย
วรรณพรวรรณใจ
แย่กว่า
ฝนตกแบบ แล้วเขาออฟฟิศวันไหนจูน
พรุ่งนี้ค่ะ
อืม
ประชุมเลยเข้าปุ๊บก็ประชุมเลยพ่อหยุดยาว
อืม ยายโดมจะตำส้มให้กินพูน เมื่อกี้ ความที่เรากลับดึกไม่ได้คุยกันไงแม่ก็คิดว่าเดี๋ยวกินข้าวบ้านอะไรแบบตำส้มแซ่บอีหลีอะไรเงี้ย
ยายดมตัดผมเท่จังนะ
รำคาญดิ อย่าลืมไปดูเด็กๆที่เพจบ้านอ้วนไลฟ์สดเด้อ แล้วเราก็จะไม่ไลฟ์สดให้ดูแล้วได้อัดวิดีโอไปประมาณเกือบ10 นาที แต่ว่าคิดว่าแฟนๆอาจจะ
รออยู่
รออยู่ คิดอยากก๋วยเตี๋ยว เผ็ด เมื่อคืนไปเจอเด็กน้อยน่ารัก
เห็นแล้วเมื่อกี้
ลูกร้านข้าว
เพิ่งเปิดดูเลยตอนที่เจ๊มาถึง
พูดแบบ
พูดน่ารักเนาะ หนูอยากกินข้าวได้ทุกวันแต่ไม่อยากอ้วน
เขาพูดว่าหนูอยากความสามารถพิเศษคืออะไรหนูอยากกินข้าวได้ทุกวัน
เออเดี๋ยวไม่อ้วน
แต่หนูอยากลดความอ้วน
เออ
แต่คือความหมายของเด็กอะประมาณว่าเราตีความว่า ยังไงนะลุง
กินเท่าไหร่ก็ได้ไม่อ้วนนะ
เออ <laughs> ช่างพูดเนาะ
สวัสดีพี่กิฟต์จากอังกฤษ ไม่ได้ดู มาได้ดูที่อังกฤษว่าซ่าน เปื่อยแล้วเองได้ป่ะเนี่ยจูนได้กินป่ะเนี่ย ไม่ทันเปื่อยมั้ง
ไม่ได้กิน
เอ้ยมีร้านมาเปิดใหม่เป็นแบบเหมือนซุกี้สายพานแน่เลยอะ
ไม่
เพราะว่าเขาตั้งโต๊ะอย่างนั้นอะ
ตรงไหน
ตรงโอโซนวัน สีแดงๆ ยังไม่เคยไปกินร้านสไตล์อย่างนั้นเลย
แบบที่เป็นสายพานอะนะ เจ๊ไปกินซุกี้หม่าล่ายัง
ไม่มีเวลาไม่ชอบอยู่ตรงไหน
ไม่รู้อยู่ตรงไหนจุนก็ไม่เคยกินที เห็นเขามารีวิวกันเยอะเมืองทองดอนเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลย แต่ถ้าเป็นหม่าล่าไม่ค่อยชอบอ่ะไม่ค่อยอินเท่าไหร่
เหมือนกันเลย
เฉยอ่ะชอบเครื่องเทศไทยๆมากกว่า
แค่จิ้มมาได้จูนถ้าเป็นซุปไม่ไหว
วันหลังเผื่อจะไปกิน ร้านลงหม้อที่อยู่ในอเวนิวอะ
แฮปปี้เวนิวเหรอ
ต้องชวนกันไปกินหัวละ เน็ตแล้วนะรวมเครื่องดื่ม258 บาทเองถูกกว่าดีๆถูกกว่าตีน้อย
ชาบูเหรอ
แต่เป็นชาบูคุณภาพมากเลยอะ มีไส้เป็ดสดๆอะ
จริงเหรอ
ลวกแล้วแบบ อร่อยนัวแล้วกรอบกรุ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 บ ของดีอะใช้ของดีอะ ชื่อลงหม้อนะอยู่แฮปปี้อเวนิวอยู่ใกล้ๆอยู่ติดๆกับ
ชั้นสองเหรอ
MK อ่ะ
อืม
ฮะขึ้นไปตรงชั้น MK เลย อยู่ข้างๆเชสกริล สวัสดีค่ะทุกคน น้องๆที่ร้านกำลังไลฟ์สดอยู่นะไม่รู้ไลฟ์อยู่ป่ะมีคนดูหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยไม่ได้ support เลยเข้าไปดูหน่อยดิแชร์ให้หน่อยดิ
มาเดี๋ยวเข้าไปแชร์ให้
ไปแชร์ต่างๆนานาให้หน่อยดิแชร์โบวี่อ่ะ
เขาไลฟ์อยู่ในเพจ
เขา rerun เขา rerun กันแล้วเขาถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็เอ๊ะทำไมไม่ไลฟ์สดสักทีวะ ก็ไลน์ไปถามบอกว่าอัดคลิปอยู่ตัดต่อแต่งคลิป กำลังจะไลฟ์บอกพอเรากำลังจะกินเนี่ยน้องก็ไลฟ์ ก็เลยว่าฝากดูแลน้องๆให้ด้วย มาเส้นเล็กต้มยำ เหลือไอ้นี่อย่างเดียวจูน ขาดอย่างเดียวเลยเนี่ยอันเนี้ย ถั่วงอกเอ้ยอะไรวะ กุ้งแห้งที่มันเป็นกุ้งแห้งบ้านนอกอะกุ้งแห้งสีแดงแดงส้มๆอะ ใส่เป็นน้อยนึงให้มันแบบว่า
ถ้าเป็นต้มยำเนาะเออมันมีนะในตลาด
ไม่มะนาวก็น้ำส้มก็ยังได้
ในตลาดอะมันมีนะ
น้องน้ำบอกว่าไม่ได้เจอพี่จูนนานเลย
โอ้
ไม่มีอะไร
ขอบคุณค่ะ
งานเยอะมากไอ้จูนอะ
ใช่
เกาเหลาหรือเปล่า
เกาเหลาอะไร
เกาเหลาหรือเปล่า
สกินเส้นจ้า ถ้ามีเวลาได้นอนเถอะ ก็ได้นอนอยู่
แน่นอนอยู่
ถ้าต้มยำต้องขอตัดหวานหน่อยนึงความเปรี้ยวพอดีแล้วเนี่ย ความเผ็ดไม่เพิ่มแล้วกันนะเพิ่มหน่อยๆแล้วกัน ขอตัดเค็มอีกนิดหน่อย นี่ปรุงแค่นี้เลย ต้มยำ สวัสดีจ้า นี่วันนี้มีประเด็นนะคะดับฝันคนทำคลิปริว นะคะยอดรายได้โดนหักออกเป็นแสนบานอ้วนโดนหักออกไปแสนเลยค่ะจาก 4,300 3,800 3,900 เลขที่เห็นเลขสุดท้ายนะ พอเช้าขึ้นมาเราพบว่าเริ่ม ตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่ อะไรวะ4ถึงวันที่1สิงหาอะไรประมาณนี้ ขอแก้ไขเป็นตัวนี้เดี๋ยวแปลวเหลือ350 <laughs> โชคดีนะที่ว่ามันมีรายได้หลายทาง <laughs> เพิ่งไปกินมา2ถ้วยเล็กแห้งร้านไหนร้านแม่ต่อยหรือเปล่า ถ้าทำให้ประชาชนทั่วไปลดเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวไป รสเปรี้ยว แต่อร่อยจังน้ำซุปปะ จุนก็กินนี้ป่ะเนี่ยเมื่อกี้
ไม่กินจุนกินแห้ง
อยากกินน้ำ
บะหมี่แห้ง
เนี่ยเส้นใสๆอย่างเงี้ย ไปกินร้านแม่ต่อยกับน้องจูน
มาสิแม่มาเข้ากล้องอะไรนะคะ ร้านแม่ต่อยกับน้องจูน พี่เดีย
มา จากสวรรคโลกเพื่อมากิน
ฮะ พี่เดียมาแล้วเหรอ
ไม่มา
อ๋อ
เซล
ตกใจ
จะเลี้ยงเองมาเลย
นั่งเครื่องมา
นั่งเครื่องมาเลย
นะสุโขทัย
เมืองเดี๋ยวไปรับเองเลย
แม่
เห็นอยู่ไปกินหมูกระทะกันอ่ะ
เอออร่อย
คนมาแล้วคนมาแล้ว
มาแล้วเห็นปะ ร่มรื่นดิเขาเรียกอะไรนะมันแบบเย็นเลยอ่ะ
ชุ่มชุ่มชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำโอ้ลุง กินหมดเลย
เฮ้ย เองไปกินบ้านป้าเขียวมาด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ไปกิน
บอกแล้ว
ใครวะ
แม่เพื่อนชื่อเขียว
อ๋อ อุ้ย
นัว search แล้วร้านที่เจ๊ไปกินน่ะแต่ว่ามันไกลจากบ้านมันอยู่ไกลจากท่าศาลามัน
อู้ ท่าศาลาเออไกล
เลยเมืองไปแล้วนะลุง
ท่าศาลาเองต้องไปกินตุ๊กติ๊กซีฟู้ด
ไม่มีค่ะขอบอกโทรไปแล้วเขาบอกว่าเราต้องมารอคิวเองตั้งแต่ 10:30 แต่ว่าวัตถุดิบสั่งได้ไม่รับจอง
ตาย
ต้อง walk in เท่านั้น
คนเยอะ
หนูก็เลยได้ไปอีกร้านนึงเขาก็พาไปแต่อีกร้านนึง
ตุ๊กติ๊กซีฟู้ดคือปังมา
คือที่สุดแล้วใช่ไหมไม่ได้กินนะไม่ได้กินสักทีอ่ะทุกคน
ก ไม่มีวาสนา
มีรูปเจ๊แปะอยู่ฝาผนัง
ไม่มีวาสนาจริงเหรอเจ๊มีรูปเจ๊แปะอยู่ด้วยเหรอ
ที่ไหน ที่ไหน
ติ๊กมานะคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเมทะเลจัก
เอาเหรอ
น้องเมทะเลจัก
เจ๊ไปกินตุ๊กติ๊กมาแล้วทำไมหนูไม่เห็นเจ๊ไลฟ์สดอ่ะ
นานแล้วไหมอ่ะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ดังอะสิ
ดังแล้วอ่ะ
เอ้า
ดังแล้ว
แล้วเป็นไงล่ะมันจึ้งไหมล่ะ
มันจึ้ง ไข่หมึกอ่ะจึ้งซึ่งแบบจุกจุก
เออ เออ
ยำตำทะเลรวมก็แบบจึ้งจึ้งแบบปูแบบหวานหวาน
ราคาเป็นไงราคา
ราคาก็จุกอยู่
จุกเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> ก็มันของทะเลไงก็เข้าใจได้
ก็ตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจอยากไปกินตุกติ๊กนี่แหละโทรไปแล้วเขาไม่รับจองคิวค่ะเขารับ
อืม
walk in แต่จองวัตถุดิบได้
อืม อืมไงวะ
ก็คือจองวัตถุดิบไว้ได้แต่ว่าคุณไปแล้วคุณก็ต้องรอโต๊ะ
เอออืม
เออประมาณนี้ไม่ใช่แบบว่าถ้าไม่รับจองวัตถุดิบไปแล้วก็ไม่ได้กินไงเจ๊
อืม เออ อร่อย แต่ขับไปยังก็จะตกทะเล มันอยู่ ในเวิ้งแบบ ขับย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมา ถ้ามองจากมุมสูงไม่ไกลอ่ะแต่มันย้อน
แต่มันมีหลายร้านใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
เลาะทะเล มีหลายร้าน
อืม
ไม่ได้ยินเสียงน้องจูนนานแล้ว
สวัสดีจ้าพี่นา
หายไปไหนมาถามให้
ทำงานค่ะ
งานอะไร
ทำทัวร์ค่ะทัวร์ไปต่างประเทศใครสนใจก็ทักหาน้องจูนได้เลยนะคะไปทุกประเทศค่ะคนเดียวก็ไปได้นะคะ
ซีเรีย
อะไรนะ
ประเทศสีแดง
ไปได้หมดค่ะถ้าลูกค้าอยากไป
ยูเครน
<laughs> ประกันไม่รับผิดชอบนะคะ
ก็นั่นแหละ
ไปสิเดี๋ยวนี้เขาชอบไปเวียดนามกันเวียดนามมันคือแบบ ยุโรปไงบานาฮิลบนบานาฮิลมันเหมือนยุโรป
อ๋อ อืม
แล้วเวียดนามเขาอากาศดี
อืม
เขาไม่ร้อนมากแต่ช่วงนี้ร้อนนะ
อืม อืม
ทั้งร้อนทั้งฝนเหมือนกันแหละ
ดู YouTube ท่องเที่ยวอ่ะ
เที่ยวง่าย อืม
ถ้าไม่ได้ไปแบบไกด์หรือวางแผนไว้เลยอ่ะ
อืม
ไปแบบไปเองอ่ะ
อืม
เวียดนามขนส่งสาธารณะไม่เลิศเท่าไหร่
ใช่ไม่ดี
ต้องไปแบบกับทัวร์เห็นไหมช่วยขาย
ต้องไปกับทัวร์
พวกจะได้ล้วงกระเป๋าให้
แล้วอเมริกาไม่ไปกันแล้วเนาะ พับแผนไปก่อนเนาะ ที่ว่าแผนจะไปบ้านน้ำอ่ะ คุ้นๆ
รอเขามาสงสัยรอเขามาปลายปีนี้ ใช่ไหมแม่
แล้วค่อยทำวีซ่า ต่อยน่าจะต้องเฝ้าร้าน ยกเลิก แผน ถ้าเขาจ่ายเงินชดเชยให้ล่ะ ที่เอาบวก pocket money อะเนาะ ไปปะ มันจะกี่บาทกัน ทำไมอะ
ไม่ลองก็ไม่รู้
เอาไปในนามญาติผ่านที่ไปถามแม่
ไปแบบเชิญอะ
เออ
ไม่เคยไปต่างประเทศอะจูนสอนหน่อยดิ
ไปสิก็ไปสิคะอยากไปประเทศไหน
เมื่อยขึ้นคานเดิน คานเดิน
เอ๊ก็ซื้อทัวร์ไปสิคะ
บอก
เดินหนามบินนี่แหละไม่ต้องเดินไหนหรอกเดินเข้าเดินออก
อ้าวก็ไม่ต้องเดินสิคะสนามบินเขาก็มีรถค่ะแล้วก็ request เลยค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นบอก ไปเที่ยวแหลมพรหมเทพก่อน ไปดูทุ่งดอกกระเจียวก่อน เคยไปบอกจูนชัยภูมิ
ไม่เคยค่ะ
คนข้างหลังน่ารักอ่ะ
อื
น่ารักแท้บอกก่อน
ม ใคร
จะแกะ คนโคราชหรือไงสำเนียงเนี้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เองทำไอ้นี่ยัง
อะไร
ทำให้พี่ต่อยยัง
ทำอะไร
ข้อมูล บัญชี
ทำให้แล้ว
ทำเมื่อไหร่
เมื่อ2-3 วันที่แล้ว
โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะ
เออ
เพิ่งแวะไปเวียดนามมา
เจ๊ก็แค่เข้าไปใส่เลขที่บัญชี SWIFT code อะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง
อ่ะ ของต่อย
ของพี่แป๊บไม่ใช่ของจูน
ก็รู้
ข้อมูลอะ
ก็รู้เลย แต่หมายถึงว่า ทำผิดวิธีอะดิ มันอันใหม่อะ อันใหม่
เข้ากันไปแล้วนะวันนั้นอะเข้าไปแล้วแล้วก็
อ่า
เข้ากับคอมพิวเตอร์ด้วยไม่ได้เข้ากับมือถือ แบบว่า
โอ้ย
แบบว่าเข้าไปดูเลยเข้าไปอันนั้นเลยอะ
เนี่ย ยังต้องการอยู่เลย ยังไม่เสร็จเลยจ้ะใส่ทำผิดวิธีจ้ะ
ทำไมในคอมมันไม่มีให้เป็นแบบนี้อะ
เงินถึงก็จะไม่เข้า อร่อยปะ แต่งหน้าสวย คิดถึงบรรยากาศที่มีเจ๊กับน้องจูนยากมากไอจูนทำงานประจำไง นี่ไงคอนเทนต์อะ เนี่ยเห็นไหม
ทำไมในคอมมันไม่ขึ้นอย่างนี้อ่ะก็เข้าไปแบบนี้นะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมมันหมุนอย่างนี้อ่ะจี
ก็นั่นน่ะเด็ ในคอมสำเร็จแล้วเหรอทำไมมันโชว์อย่างนี้ว่าไม่โอเคเงินไม่เข้านะแบบเนี้ย ของเจ๊หายแล้ว เจ๊มีขั้นตอนของเจ๊อยู่ แตกต่างจากเวอร์ชั่นปีที่แล้วแต่ ก็โอเค คล้ายๆเดิม
อืม เพราะว่าในคอมมันโหลดยากใช่ไหมแล้วก็จูนก็เปิดเปิดกันในเอ้ยในโทรศัพท์มันโหลดยากจูนก็เลยเปิดกันในคอมเลยมันไม่มีเลยนะเจ๊
ถ้ามาอังกฤษ บอกนะจ๊ะจะพาไปเที่ยว
โอ้โห น่าไปนะ
ไปด้วย
อังกฤษอ่ะ สวยเป็นเมืองผู้ดีค่ะ
แพง
เดินเดินก็ฝนตกเดินเดินก็ฝนตก
ต้องถือร่มใช่ไหม
ใช่เจ๊
ใช่
follow ยูทูบเบอร์ที่อยู่อังกฤษนะ
อือหือ
มีความแบบ
รักดูอ๋ออากาศ
อากาศ อากาศแหละลักชูก็ลักชูยุแต่ว่าอากาศเนี่ยเดี๋ยวก็อ้าวเอ้ยไม่ใช่อ้าวเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝน
เออ ใช่ฝนแต่ฝนเขาไม่ค่อยเปียกอะฝนเขาเหมือนแบบฝน
ละออง
ละออง
เหมือนทางใต้อะตรงแถวบ้านลุงอะมันใกล้ภูเขา
อ๋อมันจะละอองใช่ไหม
เป็นละอองเขาละอองจากภูเขา
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้
นี่อะเจ๊ดูสิมันไม่ขึ้นนะเจ๊
เออเห็นนั่นดิ เฮ้ยอร่อยว่ะอันเนี้ย
ยังไม่เข้าเกณฑ์
อะไรก็แล้วแต่แต่อร่อย
เจ๊ก็ไปฮ่องกงไปสิงคโปร์
อันนี้ยังไม่เข้าเกณฑ์อันนี้
บอก
แต่เวียดนามอ่ะน่าไปจริง เวียดนามกลางอ่ะน่าไป มันเหมือนยุโรปข้างบนอ่ะ ถ่ายออกมาไม่เช็คอินนี่ก็เหมือนยุโรปเลยแหละ
เคยไปยาจางมายัง
ยาจ้างเหรอ
ยาจาง
ที่ไหนอ่ะ
เมืองชายหาดเวียดนาม
เวียดนามใต้อะสิ
อืม
ไม่เคยไปเวียดนามใต้ เคยไปแต่เวียดนามกลางกับเวียดนามเหนือ
อืม
แต่เวียดนามกลางก็มีนะ มีชายหาดมีทะเล
ทำไม มันขึ้นอย่างนี้ก่อน
อ๋อเป็นทุกคน
เหรอ
เป็นทุกคนจ้ะ ริว
เพิ่งได้ถุงน่องมา ใส่สบายจังเลยค่ะ
ดีใจที่ชอบ
20 21
โอเค ดานัง
ดานังก็สวย
ดานังอะไรเวียดนามกลาง ดานังบานาฮิล
เออ ที่ว่านั่งรถไฟอะนะจูน
นั่งรถไฟ
นั่งรถไฟดูอะไรนะมีไหม
นั่งรถไฟต้องไปเวียดนามเหนือ
เวียดนามเหนือใช่ไหม
เวียดนามเหนือนั่งรถไฟขึ้นฟานซีปัน
ฟานซีปันอ่ะเออเห็นใน TikTok เขาแชร์กัน
แต่ว่าไม่เหมาะเจ๊มันก็ได้แหละไม่ต้องเดินก็ได้มันมีรถรางรถเคเบิลอะไรมันเดินเยอะ
อืม อืม
เจ๊นะต้องไป
ไม่อิน
บานาฮิล
อืม น้ำท่วมพายุเข้าหลายประเทศ
ใช่ช่วงนี้เพราะว่าฤดูฝนเนาะ
อืม
พายุเข้า เอาเลยไหมล่ะของหวาน
เอามาเลยเตรียมตัวเลย อยากกินแล้ว อยากกินน้ำแข็งให้มันป่นอ่ะ
ป่น
อย่าไปฮอยอันคนเยอะอย่าไปภาษา
นู่นน้ำแข็งป่นของ บ้านเจี๊ยบ บ้านกินข้าวอะไรสั่งเจี๊ยบเลย เออเอามาให้แล้วก็ไปสั่งข้าวเจี๊ยบกินเลย
ก็เป็นบ้าง กินเผ็ดไม่เก่งเหมือนแต่ก่อนเหมือนกัน อย่าไปฝืนร่างกายนะเอาที่เราไหว พี่ต่อยล้วงเอาทิชชู่เปียกให้หนูมั่ง เอาให้เราไหว เรากิน ฮะ หน่อยหน่อย ขอบคุณครับ ผมตั้งพอมัดเสร็จก็เลยแบบหวีเอาลูกผมออกมาไหนมาลองโชว์ตัวซิลูกผมออกมาเต็มเลย ให้ดูแบบเก๋ๆใส่มาหน่อยนึงก็ได้มั่วเมื่อไปหมดแล้วเนาะ คือจีหวานจะไงมานะ เมื่อคืนนี้กินทุเรียนเป็นบ้งๆเลยครับ
เจ๊ลุงบอกว่ามันร่อยอยู่แล้ว
มันร่อยนี่ มันร่อย
นี่ ช้อน
ช้อนละ
มันคือจีหวานเนาะ น้ำแข็งอุ้ยน้อยอ่ะ
น้ำแข็งน้อยเหรอ
หนูเป็นคนกินน้ำแข็งเยอะอ่ะไม่เป็นไรจ้ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเท่านี้แหละ
กินแบบแกงๆก็ได้อ่ะ
สั่งข้าวไว้ให้เจี๊ยบนะสั่งข้าวกินเลย อ๋อสั่งแล้ว
โห
แล้วแม่กินอะไร
ลุงให้ตักไอติมใส่มาด้วย
ก๋วยเตี๋ยวเราคงไม่กินแล้ว
ใช่ลุงบอกให้ตัก
มันน่ากินนะ
ก็เฉาก๊วยนมสดไง
เฉาก๊วยนมสด
อ่า
แต่ไอติมอันนี้มันคือหอมไอ้นี่อะไรนะ
กะทิ
กะทิแล้วก็น้ำตาล มะพร้าว
ค่ะ
จะเริ่มเมื่อไหร่ไอ้นั่นอะ
เสาร์นี้เลย
เออ
เสาร์นี้เลยใช่ไหมดี
เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะมากินนะ
จ้าห้อง
เลิศอย่างน้อยนะทำหม้อเล็กๆแบบกินกันในครอบครัว
5 บาท100
แล้วก็ทำคอนเทนต์ด้วยแล้วก็พอลูกค้ามาก็ทำจะได้ special อร่อย
ใช่ ขายเท่าไหร่อ่ะแม่ต่อย
ครับผมพี่กิฟต์ขอบคุณครับ
เออ
40 บาทพอ
อ่า
เอาชามใหญ่ไหมล่ะใส่
เฮ้ย
ใช่ใช่เอาชามใหญ่เลยมันแชร์กันได้ไง
มันต้อง50 หรือเปล่า
เออมันต้อง50หรือเปล่า
50จ้า
50เถอะแม่
50จ้าวัตถุดิบแพงอยู่เด้อ
มันต้องเป็นหมูหมูนะ มันต้องมีหมูนะ
50ไปเถอะ
เอาใจเนาะถ้ามันไม่มีอะไรมันก็มีแต่เส้นมันก็ไม่
ได้คำนวณมั่งหรือเปล่าขายของเนี่ย
ได้คำ
ถูกใจให้ฟรีรุ่นเอาทียะ
กินฟรี
ถูกใจให้ฟรีทำดีให้เบิ้ลพูดแล้ว แม่ต่อยอะ
รู้ได้ยังไงอะเจ๊
นั่งกินอยู่ อ้าวลูกค้านั่งกินข้าวอยู่อยากให้ลูกค้าได้กิน
เออ เออ
อยู่ดีก็เอาเกี๊ยวกรอบยำเกี๊ยวกรอบมาให้ลูกค้าอ้าวแถมมาสั่น
เออ เออ
สรุปวันนึงได้เงินบ้างไหมยังงงอยู่ อันนี้ไง มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์เมนู อะไรนะก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวหลอดเยาวราชมาก
ก๋วยเตี๋ยว อร่อยมาก อร่อยมากเดี๋ยวจะมากินแม่วันเสาร์อ่ะ
มาก ทำทั้งวิดีโอทำทั้งไลฟ์สดนะ
ได้ค่ะ
อร่อยว่ะจุน
อร่อยสิเจ๊หนูกินหมดเลยถ้วยหนึ่งอ่ะ
อืม อืม
กินเพลินมากอ่ะ
อืม
มันเหมือนวุ้นดำบ้านจูนอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่เฉาก๊วยแบบหนึบหนึบมากอ่ะ
อืม อืม ไม่เหมือนกำไรหรอกครับ
อ๋อสองชุดพี่เดีย แม่พี่เบ้าทองเขาจองสองชุดนะ
จัดให้
เขาจะนั่งเครื่องมา
จริงหรือ เจอกันนะเบ้าทองเจอกัน
เจอกันในไลฟ์สดเนี่ย อยากคืออะไร
เจอกันในไลฟ์สด
เจอกันในไลฟ์สดนะ
อร่อย ผมนี่ยังไงวะเนี่ยต้องติดกิ๊บไหมเนี่ย นั่นแหละถ้าเป็น คาวาอี้ไอดอล
ผมงอกใหม่เหรอเจ๊
ลูกผมนั่นแหละระหว่างที่มันอันนี้ไป
ดีเนาะ
ก็ยังงอกบ้าง
เออดีที่มันงอกเจ๊
ไปกินก๋วยจั๊บไม่อร่อยแต่อย่างอื่นอร่อยเอาแล้วแต่คนชอบหรอมั้งพี่กิ๊บอร่อยเขาไม่อร่อยเราอะไรไปอย่างเงี้ยมันจะมี นี่กำมอกกันนัด
เอาตังค์ไปเก็บจะไม่ต่อย เท่าไหร่
ให้แล้วค่ะ
แวะมาทานบ่อยๆนะ
เนี่ยได้เบิ้ลเนี่ย มาทานครั้งแรกก็อร่อยไม่รู้
อยู่แถวนี้หรือเปล่าคะ
อยู่ซอย 9
อ๋อมาทานเลยค่ะ20 บาทเอง
ผมจอดอยู่หน้าโรงแรม เอาต่างชาติเข้าสนามบินครับ
อ๋อ
โรงแรม12เรสซิเดน
ค่ะ
ไป100 กว่าโลนั่นนะ ไม่น่าดีใจหรอกมันเรายังเล็กอยู่ พ่อค้าบอกว่าไม่มีไซส์เรา
ก็มีอยู่ลองเลือกดูลองดูจ้ะแล้วก็ที่สำคัญตัวละ100ทุกตัว
นั่นแหละถูก
แขนกุดแขนกิน ลูกค้าบอก สภาพตัวใหญ่
บอกให้เรามาร้านป้าแล้วก็หายไปไหนวะเนี่ยคนนำเจ้าแม่เราคิดก่อน
เขาไปกินข้าวหรือเปล่าร้านข้าวมีเนาะ
บอกก๋วยเตี๋ยว20ก็ร้านเนี่ยสิ
จ้ะ
เขากินร้านกัน ไม่ใช่เขาบอกก๋วยเตี๋ยว20ก็ร้านนี้แหละ
แม่น
เขากินกันร้านนี้
เขากินกันร้านนี้แม่น เยอะแยะเลยลุง
ใครทำมาไอ้จูนเหรอ
ลุงแอด
ลุงแอดแหละใช้ไอจูนใส่
ไอ้ใส่ไอติมมันลอย
มันเยอะกับไอติม
เฮ้ยไม่ใช่ไอติมตักขวดเดียว
มันไม่ได้เยอะหรอกมันเยอะกว่าน้ำจริง
นู่นเลยริมกำแพงนะมันมีของนี่เลย
เอามาน่ะ
นั่นแหละที่เป็นล้อฟ้า
จุดนัดพบจุดนัดพบ จริง
ขา
เขามานัดพบกันที่ร้านแม่ต่อยเยอะเลยนะ
อะไรอะ
ใครพาคนไปเป็นเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยเนี่ย
โอ้ไปเยี่ยวบ้านก็ได้เดี๋ยว
เอา
โอ้ขับมอเตอร์ไซค์ไปที่
เออ ก็คว้ามอไซค์ขับไปที่หน้าห้องน้ำได้เลย
ไปทางนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่เนี่ยอยู่ในบริเวณ
ปกติบางทีเขาขับรถไปกัน เยี่ยวให้สบายใจก่อนเฮ้ยค่อยมากิน
อ้าว
เออชิวปะล่ะ เนี่ยเข้าไปในพุ่มเนี่ยไม่ถือสาหรอกไม่มองหรอกวาซาน
เล็กน้ำใสธรรมดาเนาะ
ต้มยำ
จ้าเราก็ว่าหายไปไหนวะ
น้องแวะซื้อของ
แหวกเอาพุ่มนี่ก็ได้ถ้าปลูกไว้เนี่ย พุ่มดอกแคเนี่ย
ยังกับขาไพ่ขายโล
เออ
ทำกัน
ป้าเอาแค่มีต้มยำ
จ้าเรื่องนี้ต้มยำกับ
ตอนนี้ตัวบ่นเลย ชวนน้องมากินด้วย
ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวบ้านอ้วนจะไปธุระต่อแล้ว
อยู่นี่ก็จะไปหาหลานแล้วค่ะ
ใช่แล้วขอบคุณที่ติดตามเด้อ
บ่นแน่ว่าไม่มาสักที
กินกัน กินก๋วยเตี๋ยวจ้า คุณแม่พันนี ไปแล้วนะแหมมาตอนน้องจะไปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อิ่มมาก จริง ๆ อัดคลิปไปแล้วด้วย แล้วก็อุ้ยไลฟ์ดีกว่า อยากเห็นวรรณพรคอมเมนต์ อยากเห็นพี่แดงคอมเมนต์ ไปละ เออ โอ้ยจะอ้วก